ได้มาแล้วใบหูเสือหรือว่าเนียมหูเสือนะคะ บ้านเรา หลายท่านก็คงจะรู้จักดีแล้วก็หลายท่านอาจจะชอบด้วยเพราะว่าเป็นกับแกล้มนะคะเป็นผักสดแกล้มกับลาบนะคะหรือว่าใส่ต้มใส่แกง บ้านเราเวลาทำอาหารเนาะเพื่อดับกลิ่นคาวนะคะใบหูเสือค่ะ แต่ที่ เป็นมากกว่าอาหารก็คือเป็นยาแก้ไอแก้ไอเรื้อรังคออักเสบต่อมทอนซิลอักเสบนะคะซึ่งอันนี้ประสบการณ์จริงจากตัวเองนะคะ ในช่วงที่เป็นไข้หวัดแบบรุนแรงนะคะเจ็บคอมากนะคะในช่วงโควิด แล้วก็ส่องกระจกดูนี่คือในคอนี่เป็นแผลเต็มเลยค่ะ 4-5 แผลเต็มคอเลยแล้วก็กินข้าวไม่ได้เจ็บคอกลืนน้ำลายนี่คือยากลำบากมากนะคะแล้วก็ยาแก้ไอน้ำยาแก้ไอเม็ด ทุกขนาดที่เป็นยาแผนปัจจุบันค่ะขวดนี้กองเต็มเลยนะคะคือยี่ห้อไหนว่าดีก็ซื้อมากินแต่ไม่หายค่ะท่านผู้ชมไอเรื้อรังอยู่ 5-6 เดือนเนี่ยค่ะแต่มาดีขึ้นเพราะใบหูเสือท่านผู้ชมและง่ายมากค่ะ เด็ดยอดมาแบบนี้นะคะ ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ท่านที่กินง่ายคือกินเป็นประจำเคี้ยวเลยค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดเคี้ยวเลยนะคะ น้ำมันหอมระเหยจากเนียมหูเสือเนี่ยค่ะ จะช่วยทำให้เราชุ่มคอ ช่วยให้อาการเจ็บคอเราดีขึ้นแล้วก็อาการไอเรื้อรังที่เป็นมานานนี่ชะงัดเลยล่ะค่ะท่านผู้ชมอันนี้จากประสบการณ์จริงนะคะมาแบ่งปัน แต่หลายท่านบอกว่า มันเหม็นมีกลิ่นฉุนแล้วกินไม่ได้เวลากลืนแล้วมันคลื่นไส้มันรู้สึกแปลกๆคือไม่ชินนะคะคือ ไม่ต้องกลืนน้ำลงไปก็ได้นะคะท่านผู้ชมคือเคี้ยวไว้ประมาณ 5-10 นาทีแล้วให้น้ำมันหอมระเหยค่ะมันอยู่ในคอของเรา น้ำมันหอมระเหยจากใบเนียมหูเสือนะคะจะช่วยรักษาอาการอักเสบในคอของเราได้ หลายท่านนี้ไอจนเป็นแผลในคอนะคะแล้วก็ กลางคืนในเวลาจะนอนต้องลุกขึ้นมาไอไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะทำให้เรา หลับได้ไม่เต็มที่แล้วทีนี้อาการไข้หวัดของเราก็ยิ่งจะหายยากลงไปเพราะว่าเราพักผ่อนน้อยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ เนียมหูเสือเคี้ยวใบสดเลยนะคะคือจะเคี้ยวกลืนน้ำลงไปก็ได้หรือไม่กลืนก็ได้หรือใครที่ทานเป็นประจำก็คือ เคี้ยวแล้วก็กลืนทั้งเนื้อทั้งน้ำเข้าไปเลยนะคะไม่เป็นอันตรายใดๆนะคะซึ่งใบหม่อนลองมาแล้วนะคะทดลองมาแล้วแล้วก็ ใช้อยู่เป็นประจำนะคะแต่สำหรับท่านที่กลืนยากจริงๆกินไม่ได้จริงๆนะคะก็นำใบหูเสือไปต้มนะคะเดี๋ยว ไปต้มเนียมหูเสือกันค่ะ สำหรับท่านที่ทานใบสดไม่ได้นะคะ ก็เก็บใบหูเสือมาค่ะ สักประมาณ 4-5 ใบนะคะ แล้วก็ใส่น้ำพอท่วมนะคะท่านผู้ชม ต้มด้วยไฟเดือดปานกลางไปเรื่อยๆนะคะ สักประมาณ 5-10 นาที ก็จะได้ชาใบหูเสือร้อนๆมาซดแล้วค่ะ ใบหูเสือนี่เป็นสมุนไพรที่คนไทยรับประทานเป็นอาหารมายาวนานแล้วนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าใบหูเสือนี่มีกลิ่นหอม มีกลิ่นฉุน โดยกินเป็นผักสดแกล้มกับอาหารนะคะ หรือว่าบางท่านก็นำใบหูเสือไปปรุง ต้มหรือว่าแกงนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวได้ดีค่ะ ซึ่งมีการศึกษาแล้วก็ค้นคว้าวิจัยมากมายเกี่ยวกับเรื่องใบหูเสือนะคะ เพราะว่าในสมัยก่อนนี้ใบหูเสือนี้สามารถนำทำไปเป็นยานัดได้นะคะ เพราะว่ามีกลิ่นหอมนะคะ และคนสมัยก่อนก็จะนำเอาใบหูเสือไปตำเพื่อคั้นเอาน้ำมาสระผม เพื่อรักษาอาการเชื้อราบนหนังศีรษะแล้วก็รักษารังแคได้ด้วยค่ะ แต่สรรพคุณเด่นๆของใบหูเสือนะคะ ก็จะมีแก้ไอเรื้อรัง แก้เจ็บคอ แก้คออักเสบ แก้ต่อมทอนซิลอักเสบนะคะ แล้วก็ช่วยหายใจโล่งขึ้นนะคะ คนสมัยก่อนนี่คือขยี้ใบหูเสือมาดมเมื่อเวลาคัดจมูกนี่ก็ช่วยให้หายใจโล่งขึ้นนะคะ ในบางรายก็ต้มใบหูเสือ ดื่มน้ำเพื่อลดอาการท้องอืดนะคะ ช่วยขับลมเวลาที่อาหารไม่ย่อยนะคะ แล้วก็คุณแม่หลังคลอดนี่ก็ต้มน้ำใบหูเสือดื่มเพื่อขับน้ำคาวปลาได้ด้วยนะคะ ในบางรายก็ขยี้ใบหูเสือนะคะ ไปทาท้องเด็กน้อยเมื่อเวลาเด็กน้อยท้องอืดนะคะ ก็จะช่วยลดอาการท้องอืดได้นะคะ แล้วก็ทาบริเวณที่แมลงสัตว์กัดต่อย แล้วก็ไฟไหม้น้ำร้อนลวกด้วยนะคะ ใบหูเสือนี่มีสรรพคุณมากมายเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม นอกจากนั้นยังมีการศึกษาพบว่าใบหูเสือเป็นยาบำรุงร่างกายอย่างดีเลยนะคะ ช่วยบำรุงธาตุบำรุงร่างกาย ช่วยให้เจริญอาหารได้ดีสำหรับท่านที่เบื่ออาหารนะคะ ซึ่งใบหม่อนก็มีประสบการณ์ตรงนะคะ หลังจากที่เราเป็นโควิด แล้วก็เราเบื่ออาหารมานานนะคะ เพราะว่าน้ำลายเราเฟื่อนทำให้เราเบื่ออาหารขมปากนะคะ เคี้ยวใบสดเนี่ยค่ะ วันละใบเพียง 7 วันนะคะท่านผู้ชม ลิ้นกลับมาเป็นปกติแล้วก็กลับมาเจริญอาหารกินข้าวได้เหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม เก็บใบหูเสือเนี่ยค่ะ ไปต้มเป็นชาร้อนๆซดนะคะ วันละถ้วยนะคะท่านผู้ชม หลังจากที่ไอเรื้อรังมานาน 5-6 เดือนนะคะ ซดชาใบหูเสือร้อนๆทุกเช้านะคะ วันละถ้วยวันละแก้วนะคะท่านผู้ชม ใบหม่อนเองใช้เวลาประมาณไม่ถึง 15 วันนะคะ อาการไอเรื้อรังที่มีมายาวนานก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นจนเป็นปกติค่ะท่านผู้ชม สำหรับท่านที่มีอาการไอเรื้อรังมานานก็ลองลดการกินของทอดของมันดูนะคะ จะช่วยลดอาการไอได้อีกทางหนึ่งนะคะ ถ้วยใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ไล่หวัดได้อย่างดีเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม ลองดูเด้อ